เรามาดูทุเรียนเจ้านี้ครับ สุดยอดเลยครับ ถึงแล้วทุเรียนโลละร้อยสามสิบบาทครับ โอ้โห พ่อค้าก็ใจดีมากๆครับ ไม่ซื้อแต่แถมครับ ก็งงครับ ไม่ซื้อก็แถมครับ ดูครับ ขายถูกๆ ดู ร้อยหนึ่งครับภูเบลเริ่มเลยครับ ภูใหญ่ เนี่ยพอๆกับแขนจานอันครับ
โล
เออ
ยังพูดถึงเลขป่ะ
ทุเรียนครับทุเรียน
เป็นหน่วยแซ่บ
ขออนุญาต ขออนุญาต
ครับ
สัมภาษณ์ <laughs> ทุเรียนมาจากไหนครับเนี่ย
เรียนชุมพรครับผม
ทุเรียนชุมพร
ครับผม
เป็นสวนของตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ
เออดูเจ้าของสวนมาเองครับ สุดยอดเลยครับ แล้วก็มาถึงจน
ร้านใหญ่
มาถึงไอ้อะไรสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนะ โอ้โห
ร้านขายส่งอยู่ที่ ตรงข้ามโตโยต้าหนองบัวครับ
อ๋อร้านขายส่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ครับ ครับ
ฝั่งตรงข้ามอาโตโยต้าหนองบัวลำพูน
โตโยต้าหนอง่บัวลำพู
โอ้โหต้องไปอุดหนุนแล้วครับ
ขายปลีกส่ง
ใจดีมากๆเมื่อกี้
มีเยอะ
อ่า
มีเป็นสิบตันครับยี่สิบตันแล้วได้เลย
เอ่อเมื่อกี้เท่าแก่ ให้ชาวบ้านไปถุงเบลเริ่มเลยครับ เอ่อให้ไปฟรีๆครับ แล้วก็แถมไม่อั้นนะ จานอันกินจนจุ <laughs> โอ้ เท่าแก่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโต้งครับ
เท่าแก่โต้งเนาะอ่า
เขาเรียกเท่าแก่ผมชื่อโต้งเนี่ยครับ
อ๋อ
ไม่มีเท่าแก่
ต้อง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 เรียกโต้งต้องเรียกไอ้ โอ้ ต้องเรียกเสียแล้วเนี่ย <laughs> เออดูครับทุเรียนภูสวยๆครับ แล้วขายแบบถูกมากๆกรอบนอกนุ่มในทุกทุกแพ็คครับ
ให้ คนกินได้ด้วยไง
เออ
บางคนมีตังสองร้อยไม่ซื้อกินได้อะ
อืม
สงสารเขา
นั่นแหละ
คนที่มีเงินน้อยๆอ่ะ
เออ โอ้ ตัวนี้
บางคนป้าป้าบอกว่าป้าไม่มีตังค์ซื้อหรอก
อืม
แพ็คหนึ่งสองสามร้อยบาทอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
นี่ผมเจอมากับตัวแล้วครับโอ้คนใต้ใจดีมากๆครับ สุดยอดเลยครับ
ว่ามันเดียวแบบจะสิ
ไปรับมาขายได้ครับตรงนู้น
เออ
ผมส่งอยู่ร้อยสิบห้าบาทกับร้อยหนึ่ง
ร้อยร้อยสิบห้า โลละร้อยสิบห้าบาทโอ้
ราคาส่ง ที่เขาพาไปขายร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ย
ใครที่ดูคลิปนี้ครับ ไปรับมาเลยครับไปรับนะอยู่ฝั่งตรงข้ามโตโยต้า จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
กุ้งเอานั้นให้แกดูดิ
นะ
มากเลยอ่ะ
นะดูดูหน้าเพจหน่อย เผื่อใครสนใจครับ ตัวนี้
หน้าร้านจะมีทุเรียนลูกใหญ่ทางนี้ครับ
อ๋อ ตัวนี้นะครับเป็นเป็นเพจครับ อ่าเข้าไป
ก็ไปบอก
แผงทุเรียนพี่โต้งเจ๊แมว
นี่ แม่เราอีกนะเสือเนี่ยเราไปทำเดี๋ยวเรียนค่ายนะเราไป
อ่า โอเค
อ๋อ
ประสิทธิ์ได้เราบอกนะ
อ่า นะ
แต่เราจะไปที่ประสิทธิ์พี่ได้คนตายเราก็รู้อยู่นะ
ครับ
เออเราทำเดี๋ยวเรียนค่ายเราจะนะแต่แต่ตอนนี้คิดตังไปเยอะ
จ่ายจ่าย ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยแต่รั่วก็จังแต่แหละ ได้แม่แบบนี้ไว้
ครับ
สุดยอดเลย
ไม่ เข้าใจความหมาย
โอ้โห เออ พี่โต้งแกใจดีครับ นะดูชาวบ้านฝั่งโน้นครับ ได้ทุเรียนกันหมดทุกคนเลยครับ เออไอ้แกแจกหมดครับ เออ ทางนี้กินทุเรียนนี่ยังครับ
กินแล้ว
<laughs> กินแล้ว อร่อยนะทุเรียน เออ แล้วภูเบลเริ่มเลยครับ
คือในขายแกงขายข้าวเหนียวทุเรียน
เออ เออ พี่โต้งมีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
อขอเบอร์โทรหน่อยครับ พูดได้เลย
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเก้าสอง
เก้าสอง
ห้าหนึ่งเจ็ดสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดสามครับ
ครับผม
โอ้ใครสนใจก็ไปรับมาขายต่อได้เลยครับ มีเยอะครับทุเรียนครับ แล้วแบบภูสวยๆภูสวยๆครับ โอ้โห ดูครับร้อยยี่สิบครับ โอ้โหกินจนอิ่มครับ แพ็คเบิ่มเริ่มเลยครับ เนี่ย จานอันตกใจครับมาเห็นภูแล้วกับราคาครับ ตกใจครับ แบบถูกๆเลยครับ หายากครับ เจ้านี้ถือว่าสุดยอดครับ นะ ปกติก็ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบแล้วก็ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบครับ แต่เจ้านี้ร้อยสามสิบครับ โอ้
ตามนะตามตามแล้วเนี่ยได้เห็นมาให้ยายเลี้ยงอีกหาสิบบาท เอา
มาดูครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดไอ
อันนี้สิบสามแล้ว
บ้านด่านครับ
ร้อยห้าสิบ
อานาด่านนาด่าน
อ๋อนี่สิบสาม
ตลาดนาด่าน
สาม
สวนคูหาครับ
แถมอีกคือเก้าเหมือนเดิม
สุดยอดผักสวยๆ
ผักสวยๆสวย
แม่ค้าก็สวยๆครับ
บักทั่วก็สวยด้วยจ้า
เออแม่ค้าก็สวยครับ
ค่ะทำแล้วก็สวย
โอ้ย มัดเท่าไหร่
สิบบาทจ้า
มัดละสิบบาทโอ้โหยังสวยยังสวย
จ้าพอดินยี่สี่สิบจ้าจ้า
กิโลละสี่สิบถั่วดิน
หาเยอะ
นะ
มาอีกอะนะว่าจะเอาจากห้าสิบ
สุดยอด
สี่สิบ จ้าจ้าเดี๋ยวเขาเอามาคำมาส่งส่ง
อืม
บัว แบบอัน
ถั่ว
นี่นี่ไปขายซะก่อนนะ จ้า มื้อแรงจะค่อยเอา
วันนี้จานันพามาเที่ยวตลาดครับ
เพราะว่าสิลงมาให้ นะ
ก็มีเสียงเพลงนิดนึงครับ ก็จานอั๋นจะพยายามพูดให้ได้เยอะๆครับ ตัวนี้ก็ขายปลาครับโอ้โหยังสวยงาม
นี่เนี่ยจะจะโลกเขานั่งแต่เราก็นะ
อืม
ขอเรียกอะไรเลยกันนะ
ไก่ทอดหาดใหญ่ เอาไก่อยู่ไหน
ไก่อยู่ในไก่ขายหมดแล้ว
ไก่ขายหมดแล้วครับ เหลือแต่กับข้าวนะครับ
ไก่ขายหมดแล้วนั่นแม่ไปโจกกันเป็นหนูได้เห็นไหม
ตอนนี้ โอ้โห ตัวนี้ของ
ดูนี่นะ
ร้านของ
อันนั้นยังไก่ได้เลยไหม
คุณแม่ครับจาก
แม่อุตส่าห์ไปโจกกับให้หนูบนนี้
ปากใต้ครับ เป็นอาหารใต้ครับ
ไม่ไหวเลย
โอ้โห เอ้
เรียกเลยเรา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 ก็ด่ากันแหละ
ย หอมชวน
ถ้าว่ากูไปโจกแกมึงแหละ
น้ำลายสอครับ
ตอนนี้ก็ขัดเลยแล้วเราค่อยนะ
โอ้โห หอมหอมหอม
ใจไหม
อันนี้
ได้แล้วจะไปทำข้าวเหนียวทุเรียน
เจ้าเจ้านี้ขายอะไรครับ
ไหม
โอ้ มีทุเรียนมาด้วย
นึ่งปลานึ่งปลานึ่งปลา
อือหือ
ดีจะได้ยินบอก
โอ้เบิ่มเลยครับ
ว่าเป็นคนโจงเลยค่ะ
ทุเรียนครับ
แกบอกว่ามันยังมีอีก
เออเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาเลยจะพอแล้ว
ใช่ยังมี
ไม่ให้ตลาดแล้วจะเอาอีกแล้ว
<laughs> เออ ไปขายทุเรียน ราคาถูกครับ
อยากหัวนี่ เราขอคนไทย
ดูเจ้านี้ก็มีผ้าไหมครับ ดูมีผ้าไหมครับ ดูผ้าไหมสวยๆครับ
ตำรวจแจ็คไปหอด
ใครอยากจะได้ผ้าไหม ตัดนะฮะ เป็นชุดเลยครับ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทครับเจ้าของร้านบอกว่าสองร้อยห้าสิบบาท สวยๆครับ มาดูเจ้านี้เฟรนช์ฟรายครับ เจ้านี้ทำเฟรนช์ฟราย แซ่บๆครับ หอมแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ให้ชิมเหรอ
ชิมบอล
โอ้ชิบบอลเออชิบบอลครับชิบบอล สวยครับ โอ้ เจ้านี้ครับ เป็นน้ำปั่นครับน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพครับ